สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ในช่วง Inside 5 Minutes ค่ะลิซ่านะคะมีข่าวของการเปิดตัวนะคะนวัตกรรมใหม่ของ BSC ปนัดดานะคะ Golden Lion BG ค่ะ ส่วนข่าวจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมเลยค่ะ เครื่องสำอาง BSC ปนัดดา โดยบริษัท ICC International จำกัดมหาชน
วันนี้มาสวยสง่ามากนะครับ กลุ่มของเรานะฮะ
จัดงานเปิดตัวนวัตกรรมใหม่เผยผิวสวยเปล่งปลั่งคืนความอ่อนเยาว์
ขอเสียงสักหนึ่งรอบด้วยนะครับ
BSC ปนัดดา Ultimate Golden Collection ด้วยสารสกัดจากใบไม้สีทอง ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น ทำให้ได้สารสกัดทรงคุณค่าที่เรียกว่า Golden Liana BG ที่มีคุณสมบัติ Antioxidant สูงกว่าสารสกัดที่นิยมใช้ในตามท้องตลาดกัน ที่ช่วยให้ผู้ใช้ได้มีผิวเปล่งปลั่งและคงความอ่อนเยาว์ โดยภายในงานนะคะยังได้สาวเก่งอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC ปนัดดา บริษัท ICC International จำกัดมหาชน มาร่วมพูดคุยด้วยกันค่ะ
มันจะเป็นเหมือนกำมะหยี่จริงๆค่ะ แล้วก็
อยากได้
นะคะแล้วก็ในส่วนของสเต็มเซลล์ของ Apple เนี่ยจะทำให้โครงสร้างเซลล์เนี่ยมันแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ในตัวของทองคำเนี่ยก็ได้ นี่คือใบไม้จริงค่ะ
นี่ใบไม้จริงเลย
เชื่อว่าทุกคนภูมิใจแล้วก็ประทับใจกับการใช้ผลิตภัณฑ์ BSC ปนัดดาตัวนี้แน่นอนเพราะว่าทำมาจากใบไม้สีทอง ความโดดเด่นก็คือนี่คือใบไม้สีทองเป็นสารสกัดที่เราจดทะเบียนเป็นเจ้าแรกของโลกนะคะ เจ้าแรกของโลกเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีที่ใดมีค่ะ แล้วก็นี่คือภาคใต้ของประเทศไทยเท่านั้น
นอกจากสวยแล้วยังได้บุญด้วยนะคะ เพราะรายได้ส่วนหนึ่งยังนำไปสมทบทุนให้กับแม่บ้านที่จังหวัดนราธิวาสและสร้างห้องเรียนทางไกลด้วยค่ะ อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันเยอะๆนะคะ นอกจากจะสวยแล้วยังได้บุญด้วยนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะลิซ่ายังมีข่าวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ร้านระอุโซเชียลอีกหนึ่งประเด็นค่ะ เมื่อเพจแอนตี้ที่ชื่อว่ามั่นใจคนไทยเกิน1 ล้านคนเกลียดเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ เผยภาพสาวหน้าคล้ายนางเอกเจ้าของฉายามือฉกตกสวรรค์เจนี่เทียนโพนัวเนียหนุ่มปริศนาท่ามกลางงานปาร์ตี้ค่ะ หนุ่มปริศนาดังกล่าวนะคะ บางกระแสยังบอกว่าน่าจะเป็นเจสันค่ะ เพื่อนสนิทของนางเอกคนดัง โดยคืนก่อนทางนางเอกเจนี่นะคะเพิ่งไปร่วมปาร์ตี้วันเกิดของเวไทเทเนียม ซึ่งเป็นสามีของเพื่อนซีนานาไรบีนา จึงเป็นที่น่าสงสัยว่าภาพนี้น่าจะหลุดมาจากงานดังกล่าวค่ะ แต่เรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรนะคะ ต้องรอให้เจนี่ออกมาชี้แจงอีกทีค่ะ งานเข้ารับต้นปีหลังพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ซื้อรถสปอร์ตหรูลัมโบกินีในราคา 13.5 ล้านบาท ต่อจากนายกิตติศักดิ์มัทุจัดผู้ต้องหาคดีโกงเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณฐานลาดกระบังสจล.
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ และชำระเงินจนครบค่ะ พร้อมได้เล่มทะเบียนมาอย่างถูกต้อง อีกทั้งยังเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วถึง 2 ครั้งค่ะ ล่าสุดนะคะทางปปง จึงขออายัดรถคันดังกล่าวไว้ก่อนค่ะ เพื่อรอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของรถหรูต่อไป ด้านบอยนะคะ เองก็มีการปรึกษาทนายส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนต่างๆค่ะ และได้มีการยื่นเอกสารรถนะคะ ไปอีกครั้งเมื่อ 2-3 วันที่แล้วค่ะ รอเพียงเข้าพบเจ้าหน้าที่อีกครั้ง โดยหวังอยากให้เรื่องนี้จบโดยเร็วที่สุดค่ะ
11.36 จะเพิ่มให้เท่าไหร่พรีเซนเตอร์หล่อมาก
ไอโฟนตามหน่อยไอโฟนอ่ะ
เผยออกมาแล้วสำหรับรางวัล Golden Raspberry Awards หรือ Razzie ครั้งที่ 35 ที่
Don't you get it? We don't need you anymore.
ค่ะแล้วนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดของช่วงเช้าวันนี้นะคะ หมดเวลาของลิซ่าลงแล้วลิซ่าขอลาไปก่อนนะคะ มาเจอลิซ่าในช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ